สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรากำลังจะไป
ภูเก็ต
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 มันไม่เยอะหรอก
เธอเป็นไรหรอทำไมไม่ถ่ายเองอะ
หิว
มันไม่เยอะหรอก
อ้าวเร็วแบตจะหมดจิบหายเหมือนอยู่แบบเบลลี่ฮิลอ่ะ
กูเป็นแขกรับเชิญประจำรายการมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าว อือหือ โคตรอร่อยอ่ะอันเนี้ย
ที่จะทำก็คือไม่ได้ทำ
เอองานรีวิวองเอย
เพราะว่ามัวแต่เล่นเล่นเอิง
เงียบ
แค่นี้ตัวพอดีพอดีคำค่ะ ไม่ใหญ่มากนะคะ
อุ้ย ใหญ่ปะเต้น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 
โอ้ย
เต้นเต้นเต้น สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAGANN สามตัวนะฮะ ชื่อเดียวทั้ง ไอ จี แล้วก็
ฉันทำไมอ่ะทำไมต้องพูดว่า RAGANN เอ็นสามตัว
เอาก็ชื่อ YouTube กับชื่อ ไอ จี เหมือนกันไง
เอามันเป็นคอนเซ็ปต์
เอ อ
Oh my god
ก็คือเดี๋ยวเราจะไปภูเก็ตกันห้าวันสี่คืนเออแล้วก็ไปเขาหลักวันหนึ่งไปเล่นเซิร์ฟแล้วก็กลับมาภูเก็ตลงเรือไปเที่ยวเกาะวันหนึ่งวันนี้มากับ
แปมค่ะ
สวัสดีครับผม แม็ก เอ ที เอฟ ครับผม
สวัสดีค่ะนัตตี้
โอเคนี้ก็เป็นการเดินทางขึ้นเครื่องบินในรอบหนึ่งปีโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างที่ภูเก็ตฝนจะตกไหมซึ่งคาดว่าน่าจะตก
เออ ใช่ค่ะ แล้วมารอดูกันนะคะว่าทีมนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวแปมจะพยายามถ่ายไว้ให้เพราะว่าอีเลชอบลืมค่ะขอบคุณค่ะ
เออโอเค
นี้นะคะ World of Cam ได้แฮ็กช่องของ
เฮ้ย
RAGANN N สามตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้เราถึงกันที่ภูเก็ตแล้ว ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนกันคะ
ตอนนี้กำลังไปกินข้าวเย็นครับที่หมอมูดง จริงๆแล้วคือจะต้องไปเขาหลักเลยไปกินร้านที่ชื่อว่าเลอดังแต่คือมันปิดวันนี้จ้าก็เลยเปลี่ยนแผนไปกินหมอมูดงก่อนเดี๋ยวเราไปเจอผู้ร่วมทีมอีกสองคน
เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นใคร
ที่ร้านหมอมูดง
ถึงแล้วหมอมูดงเย้เราเปิดตัวเกรซสุดพิเศษนะคะสองคนนะคะนั่นคือพี่บูกับพี่แอม นี่ช่องกูปะเนี่ยเลก็คือไม่อัดเลยทิ้งกูเพราะว่าจะแดกอย่างเดียวเลยนะคะ
เธอเป็นไรหรอทำไมไม่ถ่ายเองอะ
หิวคือร้านนี้เด็ดมากก็คือเมนูที่ควรสั่งคือปลาทูยัดไส้แล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบแกงคั่วหอยขมหมึกน้ำดำนี่ควรสั่งแบบอย่างรุนแรงโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะฮะ
หมึก
มึงน้ำดำ
Signature ประมาณนึง
พี่แอมเอาทอดมันถึงปะไม่เอาไม่เอา
ถ้าหมูว่าจะมา อยากให้สั่งเพราะว่าก็บอกว่ามันหายาก
เออ
อืมแต่ที่หมอมูดงมีตลอด
อร่อยมาก
อืม
เด้งมาก
หนึ่งคนแล้ว
แล้วก็เป็นการตัด
อืม
เผ็ดที่ดี
<laughs>
ตุย
อืม
นั่นคือปกตินั้นคือไม่กินเผ็ดเลยเว้ย
กรุบมาก
อืมเป็นคนกินเผ็ดน้อย
แต่นี่นี่คือยอม เราเปิดวาร์ปกันมาที่เขาหลักเลยนะฮะ จากร้านหมอมูดวงคือหิวแล้วก็กินกันอย่างเมามันมาก ก็คือเราไม่ถ่ายระหว่างทางให้ดูเพราะว่ามันมืดมาก ตอนนี้เรามาพักกันที่เอเดนบีชที่พักเลิศอยู่นะ ในราคา หนึ่งพัน เท่าไหร่เจ็ดร้อย
พันเจ็ดร้อยห้องแบบห้องน่ารักอะคือที่พักดูน่ารักเลยอะในราคาพันเจ็ดถือว่าถูกมาก
มัน คือเรามาเขาหลักแค่คืนเดียวก็เลยกะแบบว่าหาที่นอนแบบง่ายๆ แต่ปรากฏว่ามันเสือกดีงามค่ะตอนเช้าบรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง ก่อนที่เราจะไปเล่นเซิร์ฟครั้งแรกของชีวิตเพราะครั้งที่แล้วมาไม่ได้เล่น เพราะว่าไม่ได้จองมาจะเป็นยังไงพรุ่งนี้ไปดูกันนะฮะ วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนตามอัธยาศัยกันนะครับทุกคน สวัสดีตอนเช้านะฮะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปกิน ไม่เสียงแล้วมันมันดูหล่อวะ
โอเคสวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวดิ้นกูก็เปรี้ยวเหมือนกันนะ เรากำลังจะลงไปกินข้าวเช้ากัน เขาบอกว่ามันเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์ห้องอาหารเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงสิบโมงครึ่ง
อืม
นี่ก็
จะเก้าโมงแล้ว
เก้าโมงแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวลองไปกินข้าวกันเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอันนี้อะไรอันนี้นั่งบนเหรอ เฮ้ยที่พักดีเนี่ยตอนวันอะแต่
โอ๊ยอันนี้น่ารักมาก
เฮ้ยนี่น่ารักมากอันนั้นคือสระว่ายน้ำ เมื่อกี้บอกว่าจะพาไปดูห้องอาหารแต่คือไม่ได้ถ่ายห้องอาหาร
เอาเรแกนแล้วเธอถือกล้องอยู่กับมืองงมาก
ก็คือหิวมากอ่ะแล้วก็คือแบบเขากลัวห้องอาหารมันปิด
แล้วตอนเดินดูรายอาหารก็คือหยิบจานเลยนะจ๊ะไม่หยิบกล้องขึ้นมาเลือกอย่างเดียว
เออก็คือ
งง
ไม่ก็บอกมือใหม่ไงก็แบบลืมตัวแต่คืออาหารดีมาก
อ๋อมามา เอออาหารอร่อย อาหารแบบว่าโอเคเลยอะแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายก็คือมีครบรส
คือแบบว่าคนดูอาจจะนึกภาพตามไม่ทันแต่ไม่เป็นไร เราอาจจะอธิบายให้
<laughs> ไม่ใช่นึกภาพตามไม่ทันนึกภาพไม่ออกเลย ดูนี่คือห้องอาหารนะคะ
ถูกอีก โอเคก็เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวนะฮะเพื่อที่จะไปเล่นเซิร์ฟเดี๋ยวมีเพื่อนตามมาอีกสี่คน
สี่คน
อ้าวเร็วลูกทัวร์ อ้าวเร็วแบตจะหมดยิบหายก่อนเราจะออกที่พักนะฮะเราก็จะไปถ่ายรูปมุมบาหลีของที่นี่ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นของการพักที่โรงแรมแห่งนี้
ลงได้แล้วมั้ง
วันนี้ฮะทุกคนวันนี้ตัดภาพมาที่ <laughs> ตัดภาพมาวัน <laughs> ตัดภาพมาอยู่ภูเก็ตตอนเช้าเลย ก็คือตอนกลางคืนมาถึงก็ประมาณกี่โมงวะเมื่อคืน เออสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็ไม่ถ่ายที่พักให้ดูอันนี้คือเราพักเป็นที่พัก เป็นบ้านพักพูลวิลล่าเหมือนอยู่แบบเบเวอรี่ฮิลล์อ่ะ คือไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้เว้ย คือราคามันก็ประมาณหมื่นสี่ต่อคืนพักได้สิบหกคนมีห้าห้องนอน แล้วคือดูบรรยากาศ อันนี้ก็คือเป็นชั้นล่างก็คือมีแบบอ่ะเป็นบาร์แล้วก็จะมีโซนข้างนอกคือแบบดี อันนี้เป็นแบบ สระว่ายน้ำวิวก็จะแบบเห็นทะเลอยู่ไกลๆ อันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นหนึ่ง อันนี้เราขึ้นชั้นสองกัน คือชั้นสองดีมาก
อันนี้นะคะโซนนั่งเล่นอีกอันนึงค่ะ
Living two
อันนี้ตอนแรกตกใจเขาไม่มีจอเขาบอกว่าฉายจอโปรเจคเตอร์ตรงตรงผนังสีขาวนี้เลย ข้อดีของบ้านหลังนี้คือว่า
ยังไง
ระเบียงมันสามารถเดินได้รอบรอบเลย
อันนี้ก็คือเป็นโซนระเบียงข้างนอกแล้วก็นี่คือเป็น อีกหนึ่งห้องนอนใหญ่อ่ะคือคือทุกห้องจะเป็นประมาณนี้ก็คือเข้ามาแบบเจอห้องน้ำอันนี้เป็นห้องนอน ประมาณนี้แผนสำหรับวันนี้เราก็จะไปล่องเรือกัน
เกาะเฮ
เกาะเฮแล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพแล้วก็กลับมาที่นี่เหมือนเดิมเราจะพักที่นี่สองคืนอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวไปขึ้นเรือกันครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือ ตอนนี้ก็ถึงท่าเรือโป๊ะแล้วนะฮะกำลังจะไปขึ้นเรือ คาตามารัน
กูเป็นแขกรับเชิญประจำรายการมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวคาตามารันคือมันคือเรือยอชต์หรือคือเรือใบ
มันคือเรือ
โอเคดูดูเรือ นี่ผับไหนนะครับ
เดี๋ยวเลก็ถ่ายมาให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ว่ามันชิวขนาดไหน
ได้
เออแต่วันนี้เหมือนแบบแดดไม่ค่อยแรงมากขนาดนั้น แต่ว่าแสงก็จ้าอยู่ประมาณนึงมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเราไปเกาะอะไรนะเดี๋ยวนะ
เกาะเฮ
เกาะเฮ yeah
เฮ้ เฮ้
เฮ้
ถึงจุดดำน้ำจุดแรกแล้วนะฮะนี่ก็เป็นอ่าวน้ำบ่อเป็นจุด เล่นน้ำดำน้ำจุดแรกเราเจอพวกปลาอะไรบ้าง
ปลาเสือครับพี่มีโซ่โลกเลยปลาเสือ
เอาปลา วันนี้เราจะเต้นอาราบิกท่าไหนกันครับครูแปม กลับถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
เราจะทานข้าวกันนะคะ
เออ
ที่ร้านป้าต่อย ซึ่งเขาบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่า
แบบ เออ
จะอร่อยไหม
เย่ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะครับเราก็จะมากินอาหารมื้อเย็น สวัสดีตอนเช้าจ้าวันนี้ตื่นเช้ามากินอาหารเช้าตัวในตัวเมืองภูเก็ตเป็นวันแรกที่ตื่นเช้าเพราะว่าวันอื่นคือตื่นสายหมดเลย วันนี้ก็เลยแบบ มากินร้านโรตีแถวน้ำ เป็นร้านดังในย่านภูเก็ตมันจะเป็นโรตีแล้วก็มีพวกแกงเนื้อแกงไก่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเด็ดมากเดี๋ยวไปดูว่าแบบ มันจะอร่อยไหม อันนี้คือเป็นแกงมัสมั่นเนื้อกับแกงเนื้อ อันนี้คือโรตีเปล่ากับโรตีนมน้ำตาล ขอชิมโรตีเปล่าก่อน อื้อหือกรอบแบบถูกต้อง อันนี้เป็น แกงมัสมั่นเนื้อกับโรตี
มึงต้องกินเปล่าวะ
อือหือ
เป็นไง
โคตรอร่อยอ่ะอันเนี้ย
อืม ดีว่ะ
โอ้ยเนื้อโคตรเด็ดอ่ะ
ดีว่ะเนื้อดี
ต่อไปกินโรตีกับ แกงเนื้อเมื่อกี้แกงมัสมั่น
อร่อยมาก เดี๋ยวด่วนไอ้เหี้ย เออ ที่เด็ดมาก สมัครมัสมั่นเป็นไง
อืม
อร่อยมากพี่ ไม่เคยกินเลย
คุยแกงเนื้ออร่อย
แต่เนื้อโคตรอร่อยอ่ะ
แต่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 สวัสดีฮะตอนนี้เรา เจ็บแม่กูไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเคลตอนนี้ครับเราเปลี่ยนที่พักอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะกลับกรุงเทพเป็นบ้านเหมือนเดิมเป็นบ้านพูลวิลล่าภูเก็ตครั้งนี้คือเป็นวัยรุ่นพูลวิลล่า ห้องนี้คือวิวดีเลยก็คือ เป็นห้องนอนแล้วก็เห็นวิวเป็นแบบข้างนอก อันนี้เป็นห้องน้ำที่มี อ่างน้ำแบบ his and her แยกกันใช้ไปเลย แล้วก็โถสุขภัณฑ์ตรงนี้ นี่วิวข้างนอกเป็นอย่างนี้ครับทุกคน อ้าวดีอยู่นะ แล้วก็ออกมาปาร์ตี้ข้างนอกนี้ได้ กิจกรรมต่อไปก็คือการเลือกห้อง
โดยธรรมเนียมของพวกเรานะครับ การเลือกห้องก็คือเราจะต้องมาโอนออกเพื่อที่จะ เลือกห้องที่
ต่างเป็นไร ปล่อยถูกป้าสามคนเอง
เอาไปที่มา
หนึ่งสองสาม
สุดท้ายผมว่าที่โหลอยู่ดีนะครับ
สองวันนี้ไม่มีแผนไปไหนหรอวะ
ไม่มีอะไรไปไหน
อ๋อแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวไปกินร้านอาหารแพร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราไปกินของอร่อยกันนะ งานที่ค้างอยู่ที่มาที่นี่ว่าตั้งใจที่จะทำก็คือไม่ได้ทำ
เอองานรีวิวอง
มัวแต่เล่นเล่นเอง
เงียบ
อย่าว่าเพื่อน
ก็ไม่มีอะไรพักผ่อนตามอัธยาศัยโอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็น นี่อยู่ร้านอะไรฮะทุกคน
แพคูวิทค่ะ
คือเป็นร้านนี้เป็นร้านแนะนำมาก เพราะว่าต้องไปกินกลางทะเล
กลางทะเลจริง คือต้องล่องเรือออกมากิน
เออ คือเขาจะมีเรือรับส่งแบบระหว่างแพกับชายฝั่งก็คือเหมือนจ่ายแค่ค่าที่จอดรถเดี๋ยวแพเขาจัดการเอง ที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องหอยนางรม อ๋อก่อนหน้านั้นเราไปกินอาหารร้านนึงมาชื่อว่าร้านอะไรนะ
น้ำย้อย
เอ้ยน้ำย้อย เออ แล้วเราก็ถามเขาว่าเฮ้ยพี่แบบมีหอยนางรมไหมเขาบอกมาที่นี่เลยแพคูวิทซึ่งไอ้ร้านเนี้ยเราก็ดูมาแต่แรกแล้วสรุปเป็นญาติกันจ้า โอเคโอเคเดี๋ยวรออาหารมาดีกว่า อันนี้คือปลาครึ่งตัวแรกนะฮะที่เอาไปทอดน้ำปลาปะ
ใช่จ้ะ
ใช่ว่าตัวแม่งใหญ่มาก
ใช่มันก็เลย
ไม่หัวมันประมาณเนี้ย
เป็นไง อะไรอร่อย
หอยอร่อยมากเด้งมาก
นี่เขานี่เขาเรียก
ดูขนาดหอย
ที่เขาบอกว่าไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป
ไม่ได้ใหญ่มาก
ตอนแรกเขาบอกว่าแค่นี้
เออ
แค่นี้ตัวพอดีพอดีคำค่ะไม่ใหญ่มาก
อุ้ย ใหญ่ว่ะ
ชัดเลย
ประเดิมแล้วนะ ดูหอยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองกิน
อือหือ
กูว่ามันอร่อยมาก
หอยนางรมเป็นไง
หอยนางรมโคตรหวานครับ
โอ้โหกูกำลัง
อุ้ยหอยนางรมหวานมากไม่คาวเลยอืม อร่อยทุกอย่าง
จริง
แบบ
อร่อยทุกอย่างจริง มันต้องดูว่าผัดผงกะหรี่มันอร่อยไหม แต่ละร้านอ่ะ
เป็นไงอร่อยไหม จุยซี่เฮีย
มันอร่อยมาก
อร่อยจริงอ่ะ
ไม่มีความคาวเลยฮะ
ไม่มี แต่จะเป็นแบบว่า
ยังไงนะ
แอบชิม
เราแปลกแปลก
แบบนี้
เนี่ยมันไม่มีกลิ่นคาวเลยเว้ย
ไม่มีกลิ่นคาวเลย มันหวานมาก หวาน
มันไม่มีกลิ่นคาวเลยๆแล้วคือเครื่องเทศเขาอะ
ร้านนี้ควรมาจริง
ครบ
ครบจริง อ่ะเธอชอบเมนูไหนสุด
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
แต่แพ้ปู
แพ้ปูก็ยังยอมกินเหมือนที่แบบบอกเลยคือปูมันสดมากแล้วแบบมันเป็นรสชาติไอ้น้ำกะหรี่ ที่แบบมันหายากมากอะรสชาติเนี้ยหายากมากจริงๆคือกินคำแรกแล้วว้าวเลย
ควรไหม
ว้าวแบบควร
เอาแล้วเล่ล่ะเล่ชอบอะไรไม่สุด
ที่ชอบที่สุดใช่ปะอืม น่าจะเป็นคนเนี้ย เมนูที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่เขาให้เลยแล้วก็ชอบต้มยำคืออร่อยมากแล้วก็หอย หอยคือขาดสั่งไม่ได้ใครมาภูเก็ตก็อย่าลืมแวะมาร้านแพคูวิทนะฮะก็คืออยู่กลางทะเลนั่งเรือมาแป๊บเดียวแนะนำให้มาตอนเย็นก็มื้อนี้อร่อยมาก เดี๋ยวไปดูราคาว่าว่าเท่าไหร่
ทายกันมั้ย
ทายกันเราสั่งไปทั้งหมดประมาณแปดอย่างทายทายใกล้เคียงสุดใจครึ่งเดียว
กูสองพันสอง
กูสองพันเจ็ด
สองพันหก
สองพันห้าได้เป็นไปได้
สองพันสี่แล้วนั่นแหละ
ฉันสองพันแปด
อุ้ย
อุ้ยแพงกว่ากูอีกเอาดิ
เดี๋ยวมาดูกันว่าราคาเท่าไหร่เต้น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 
โอ้ย
เต้นเต้นเต้น สองพันเจ็ดสิบห้า อันนี้เขาลดให้เหรอ
ครึ่งราคา
ตอนแรกสามพันยี่สิบห้าบาทแต่เขาลดให้สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสองพันเจ็ดดีมาก
ถ้าแบบว่าสองพันเจ็ด
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณพี่กุ๊กจากร้านน้ำย้อยไปกินกันนะฮะพี่กุ๊กพี่เดี่ยว
น้ำย้อยร้านน้ำย้อยก็อร่อย
อร่อยมากแต่คือไม่ได้ถ่ายเพราะว่ากูเองค่ะไม่ได้เอากล้องไป โอเควันนี้เป็นวันสุดท้ายที่อยู่ที่ภูเก็ต เออก็วันสุดท้ายก็มากินอาหารปิดทริปก็คือขนมจีนร้านสะพานหินก็คือเป็นร้านที่เขารีวิวว่าอร่อยอืมเดี๋ยวลองดูว่ามันจะอร่อยไหมเรา ก็คือเราสั่งมาทั้งหมดเจ็ดน้ำยาเลยเอามาลองทุกอันก็คือจะมีแกงไตปลาน้ำยากะทิใต้
น้ำยาปู
น้ำยาปูใส่กุ้งน้ำพริก
เออน้ำพริก
แกงเนื้อน้ำยาเนื้อแล้วก็แกงเขียวหวานแล้วก็แกงป่า แล้วก็มีพวกไก่ทอดทอดมันส่วนพวกแบบผักอะไรอย่างเงี้ย
ผักก็เป็นหยิบเองแบบเป็นชุดใหญ่แบบนี้
เออก็คือบริการตัวเองแล้วก็คือเดี๋ยวมาลองทุกอันว่าแบบรสชาติเป็นยังไง
ถ้าพูดถึงคลิปนี้เราก็ยังไม่พลาด
สักมื้อ
เออ
อื้อหือ
เออเรากินเด็ดทุกมื้อเลยนะ
เฮ้ยไตปลาอร่อยอ่ะชอบเออ
แกงไตปลาอร่อยมาก
ไตปลาอร่อย A whole new world แห่งการกิน
เนี่ยแกงเนื้อเหรอ แกงเนื้อแม่งอร่อยวะอร่อยมาก คือแม่งน่าอีททุกอย่างเลยดิ อร่อยปะเธอ
อร่อยมาก
กินหมดอย่างรวดเร็วประมาณสิบห้านาที ก็แนะนำถ้ามากันเยอะๆก็แนะนำให้สั่งทุกเมนูเพราะว่ามันจะได้กินได้หลากหลายแล้วก็สั่งพวกแบบไก่ทอดมาเพราะว่ามันจะได้อิ่มท้องด้วยเพราะว่ามันมีแต่น้ำยา <laughs> แล้วก็ผักเออแล้วก็จะมีพวกทอดมัน
เอ้ย
ไม่จากนี้ไปก็คงไปไปหากาแฟกิน แล้วก็ซื้อน้ำพริกกุ้งเสียบร้านหมอบูดงกลับไปฝาก คนที่บ้านเดี๋ยวไปเจอกันที่ สนามบิน โอเคครับตอนนี้เราอยู่สนามบินกันแล้วนะฮะก็เตรียมตัวที่จะกลับกรุงเทพ
ก็จบผ่านไป
ห้าวัน
ห้าวัน ไปด้วยดีทริปนี้ค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันกิจกรรมเยอะ
กิจกรรมเยอะ ก็คือ
เมื่อเช้าหนักจริง
มาห้าวันก็โอเคคุ้มนะสำหรับภูเก็ต
อืม
คือหมายถึงว่าได้ไปเล่นทุกอย่างเซิร์ฟ ล่องเรือ
ใช่
กินอาหารอร่อยทุกมื้อ
เออแต่ทริปนี้ยกให้อาหารคือยืนหนึ่งแต่จริงๆนะมึงเป็นคนที่ถ่าย vlog คืออาหารปาไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ vlog นะ
เป็นคนชอบกิน
นะ
<laughs> ซึ่งค่าใช้จ่ายในทริปนี้เราว่ามันก็สมเหตุสมผลนะเราว่าน่าจะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆประมาณนี้สำหรับทริปภูเก็ต
ก็ แต่ก็สนุกดี
ถูกปะ
สนุกนะก็โอเค
อืม ครบรสครบรสนี่ก็อาจจะถ่าย vlog แบบตะกุกตะกักนะเป็นแบบมือใหม่มาก
ที่ทุกคนเห็นแบบมาเยอะๆก็คืออะไรเห็นหน้ากูปุ๊บ
<laughs>
มาแล้วเดินมาจะถ่ายปุ๊บเดินมาประชิดตัวกูแหละเพราะไอ้เลพูดแบบพูดไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ถูก
เออใช่ ใช่ก็เลยจะเห็นแปมเยอะมากในในคลิปนี้
เออ ใช่ก็คือกูจะต้องเป็นคนแบบชักชวนมึงในการพูดคุย
ใช่แล้วก็จะเป็นคนแบบลืมตัวแบบ
ลืมค่ะ
เออจะไปกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะกินก่อนอ้าวชิบหายลืมถ่ายอ่ะโอเคปล่อย
ถึงบอกว่าการทำ vlog อะไม่ไม่ง่าย
ไม่ง่าย อืมแล้วก็ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ตำหนิติเตียนได้อย่าได้แต่อย่าด่าแรงนะกูก็
เสียใจ
เสียใจเป็นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเออแล้วก็กดกด
ติเพื่อสอนจ้า
subscribe ด้วยแล้วบ๊ายบายเจอกันทริปหน้าอยากทำอะไรก็คอมเมนต์มาเหมือนเดิมนะฮะ
ได้จ้าบ๊ายบาย enjoy ค่ะทุกคน
บ๊ายบายภูเก็ต
บาย
ไปภูเก็ต บ๊ายบายภูเก็ต
บาย